สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello Denmark นะคะ รายการที่นำไปดูสถานที่ที่กินที่เที่ยววัฒนธรรมที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ วันนี้เห็นชินนี่อยู่คนเดียวจริงๆแล้วดิฉันไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ดิฉันกำลังจะไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่จะเป็นแขกรับเชิญของเทปเราในเทปนี้นะคะ วันนี้ชินนี่จะมาเจอเพื่อนของชินนี่ที่ร้านนี้ค่ะ Espresso House Espresso House เนี่ยมันก็คือเป็นเป็น chain ร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ ที่มีมากมายใน scandinavia เลยก็ว่าได้ มีมากยิ่งกว่า Starbucks ที่จะมีในที่นี่อีกนะคะ มันออกแนวเหมือนกับร้านคาเฟ่ที่มีการจัดร้านเป็นสไตล์ที่ ภาษา Danish อีกแล้วนะคะ สไตล์ที่เรียกว่า Hygge นะคะ เป็นสไตล์ที่แบบดู cozy ดู comfortable นะคะ อันเนี้ยเราไม่ได้พูดถึงร้านนี้นะคะในเทปนี้ แต่เราจะมาเจอเพื่อนที่ร้านนี้ จริงๆแล้วเพื่อนของเชนนี่คนนี้เขาอะเพิ่งมีลูกอ่อนแบบ baby น่ารักน่ารัก แล้วเขาจะมาเล่าให้ฟังว่าว่าถ้าถ้าใครที่จะมีลูกเด็กเล็กน่ารักน่ารักเนี่ย จะพาเด็กเล็กมาเที่ยวในเมืองโคเปนเฮเกนจะลำบากหรือง่ายหรือยังไงอะไรยังไง เราไปฟัง กับเพื่อนของชินนี่เล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ชินนี่ก็อยู่กับเพื่อนที่ชินนี่เล่าให้ฟังนะคะ เพื่อนคนนั้นของชินนี่ก็คือ ชื่ออะไร
น้องมัสมั่นค่ะ
<coughs> เป็นชื่อจริงปลอมหรือชื่อจริง
ไม่มันชื่อมันคือชื่อเล่นจริง
ๆเออ ชื่อเล่นจริง
คืออย่างงี้ต้องอ่านชื่อจริงๆนะคะชื่อเต็มชื่อมัญชรีแสงเมืองแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ชื่อเล่นชื่อมัสมั่น
เออ
คนก็จะถามว่าเออแล้วชื่อเล่นชื่ออะไรก็บอกว่าชื่อมัสมั่น
เป็นชื่อเล่นจริง
นะเออแล้วเวลาก็เลยเวลาเราบอกคนอื่นก็เลยจะบอกว่ากวนตีนนะคะก็เลยบอกว่ามัสมั่นคือชื่อเล่นจริง
อ่า แล้วตอนนี้ทำอะไรอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
โอ้ตอนนี้เหรอคะตอนนี้เป็นแม่บ้านค่ะชีวิตดีอยู่ที่
อืม
scandinavia
ที่นอร์เวย์นะคะ
อ่าใช
จริงๆมัส่ มั่นเนี่ย เพิ่งจะมีลูกน้อย อายุเพิ่งห้าหกเดือนเองเป็นเด็กน้อยน่ารักน่ารักมากเลยเนี่ย แล้วมัสมั่นเนี่ยก็เพิ่งมาเที่ยวที่โคเปนเฮเกนนะคะ แล้วอยากให้มัสมั่นเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า เอิ่ม การเอาเด็กเล็กน้อยอย่างเงี้ยมาเที่ยวโคเปนเฮเกนเนี่ย หรือเที่ยวเมืองใน scandinavia เนี่ย มันมีความยากลำบากไง เพราะว่าอย่างมัสมั่นเล่าให้ฟังว่า อย่างเช่นแม่เหล่าแม่แม่หรือ parents ในไทยที่มีลูกเล็กอะ เวลาที่เขาจะมาเที่ยวต่างประเทศเขาจะต้องแบบ เฮ้ย แล้วเด็กมามันจะเที่ยวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไหนเล่าให้ฟังสิ
คืองี้ คือเรื่อง เรื่องความ concern ของคนไทยเนี่ยก็เป็นอะไรอันดับหนึ่ง
เออ
number one เพราะว่าทุกครั้งที่ทุกคนถามนะ
อืม
คำถามแรกนะคะในฐานะแม่
เออ
ที่เป็นคนไทยคือเลี้ยงลูกยากไหม เลี้ยงลูกลำบากไหม
เออ อะฮะ
เลี้ยงลูกเป็นยังไงเนี่ยเป็นคำถามที่เราจะได้ยินครั้งแรกคือเขาจะถามความลำบากของเราก่อน
อะฮะ อะฮะ
มันไม่เหมือนกันเลยนะ ที่คนสแกนจะถามว่า แล้วเป็นยังไง เลี้ยงลูกสนุกไหม คือมันจะมีความแตกต่าง
อ๋อ
มันจะมีความแตกต่างในแบบ ใช้คำว่าไงอะ positivity ในส่วนของคำถาม
อืม
เพราะว่าปกติแล้วอะค่ะ เนื่องจากที่สแกนนะ คือต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงมาเป็นแม่บ้าน อันนี้ขอเล่าเท้าความตัวเอง
อะ จริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่แม่บ้านตั้งแต่ตอนแรกด้วย ตัวเองก็เป็นนักศึกษานู่นนี่นั่นนี่
ใช่ คือเรียนเภสัชกำลังจะจบแล้ว
<chuckles>
ทีนี้เอ่อ
เออ
เราก็ ทีเนี้ยพอเรากำลังจะจบใช่ไหมปรากฏว่าลูกเราคลอดออกมาก่อน
อือฮึ
แล้วก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะเป็นแบบคนไทยที่ลา
อา
ลาเลี้ยงลูกสามเดือน แล้วก็กลับไปแบบทำทุกอย่างให้เสร็จ ฝึกงานอะไรให้เสร็จ
อะฮะ
หรือเราจะใช้ชีวิตแบบสแกน ก็คือการลาเลี้ยงลูกหนึ่งปี คำตอบก็คือ
อืม ๆ
ดิฉันก็ลาเลี้ยงลูกหนึ่งปีไปเลยสิคะ ก็คือทำตาม scandinavia ไปเลย เพราะว่ากรณีเนี้ยคือคุณพ่อของเขาอะค่ะ คุณพ่อของน้องเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่จะได้เงินสนับสนุนลาด้วยหนึ่งปีเหมือนกัน คือที่เนี่ยเขาจะไม่แยกระหว่างพ่อกับแม่
อืม
คือหมายความว่าถ้าแม่ไม่ได้มีสิทธิ์ขอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อสามารถที่จะได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยลามาเลี้ยงลูกหนึ่งปี แล้วปีหน้าเนี่ยค่ะ
อา
สามีสามารถที่จะลาหนึ่งปีได้เลยโดยที่ได้รับเงินเดือนจากรัฐบาล
เออ ใช่
ฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมาในฐาน อยู่ในฐานะแม่บ้าน แต่ปีหน้าก็จะกลับไปเป็นนักวิชาการตามปกติ
อือฮึ อา
อ๋อ ใช่ไหม ทีนี้อะ ลูกเรา เราพูดถึงว่ากรณีคนไทยกับคน
Concern
คน Norsk เอ้ย ไม่ใช่
อืม
Norsk Norwegian เนาะ ก็คือจะพูดประมาณว่าคนไทยเนี่ยจะพูดถึงว่าลำบากไหม ในขณะที่คนสแกนหรืออะไรเขาจะถามว่าเป็นยังไงบ้าง ลูกน่ารักจังเลยเออใช่
สนุกไหมอะไรแบบนี้ <clears throat>
ซึ่งถามว่ามัน มันมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นเพราะว่าสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงเด็กเนี่ยมันต่างกันอย่างชัดเจน คือมัสมั่นอะมันมีลูกที่นอร์เวย์ทุกคนเชื่อไหม ระบบสวัสดิการมันดีมากวันที่เราคลอดลูกเสร็จอะเราไม่ต้องไปฝ่ายทะเบียน
อา
เราไม่ต้องไปขอเอกสารอะไรเลย เราแค่หิ้วลูกขึ้นคาร์ซีทกลับบ้าน แค่นั้น แล้วโรงพยาบาลจะเป็นคนแจ้งเกิดให้เอง
และฟรี
และฟรี พ่อแม่ไม่ต้องทำอะไรเลย ทุกอย่างสามารถทำได้ออนไลน์แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ
อืม
มัสมั่นอะคือยังไม่เคยเสียภาษีที่นอร์เวย์ ยังไม่เคยทำงานเกินสิบเดือน
ค่ะ อา
ต้องใช้คำนี้ ถ้าเกินสิบเดือนปุ๊บ ปุ๊บ คุณจะมีสิทธิ์รับเงินสนับสนุนใช่ปะ
อา
นี่ไม่มี ก็แค่กรอกในเว็บไซต์บอกว่าเราเพิ่งคลอดลูกไปวันนี้ หรือถ้าท้องต้องเกินหกเดือนนะ เพราะว่าถ้าไม่แท้งอะไรเงี้ย
อะฮะ
เขาก็จะถือว่าเด็กกำลังจะมามีชีวิตแล้ว
อะฮะ
พ่อแม่สามารถขอเงิน
อืม
ภาษา ภาษา Norsk เขาจะเรียกว่า เสิร์ฟ
อืม
เสิร์ฟ เสิร์ฟขอเงินอะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็สามารถที่จะทำได้ แล้วเราก็จะได้เงินสนับสนุน เก้าหมื่น โครน
อืม
เยอะไหม
ก็ อา ก็
ระดับหนึ่งนะ
ส อา สี่แสน บาท
เออ มันก็
<chuckles>
มันก็แบบตั้งตัวได้อะไรเงี้ยแล้วทีนี้คือพอจากที่เรากลับจากบ้านไปถึงไม่กลับจากโรงพยาบาลไปถึงบ้านปุ๊บ
อา อืม
เขาต้องการแค่คาร์ซีทฉะนั้นเงินที่รัฐบาลให้มาเนี่ยก็คือเพื่อให้คุณถ้าไม่มีนะ
อ๋อเอาไปซื้อคาร์ซีตในรถได
ซื้อคาร์ซีทซื้อ
้
barnevogn ก็คือรถเข็นเด็กอะซื้ออะไรก็ตามที่มันเป็นของเด็กเขาให้เงินตั้งตัว
อืม อืม อา อา
ฉะนั้นกรณีเนี้ยคือในกรณีที่แม่ไม่เคยทำงาน ลองคิดดูว่าแม่ไม่ทำงานรัฐบาลมีเงินตั้งตัวให้ ถ้าพ่อทำงาน
อืม
ก็ชิวก็คือก็บวกเงินเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม
get ปะฉะนั้นความสบายมันเกิดจากการที่รัฐบาลมอบให้แล้วว่าคุณจะต้องมีส่วนเริ่มต้น
อือๆ
แล้วในบ้านน่ะทุกคนจะต้องมีคาร์ซีทเพราะว่าถ้าไม่มีคาร์ซีทเด็กนั่งรถไม่ได้
อืม อา
ข้อสองทุกคนจะต้องมี barnevogn หรือว่ารถเข็นเด็ก
รถเข็นเด็ก
แล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่ว่าต้องแบบที่มันผิดกฎหมายนะ
อืม
แต่คือถ้าไม่มีคุณก็ไปไหนไม่ได้อะเพราะว่าคนที่นี่เขาเดิน
อา อา เดินกับ คา กับรถเข็นเด็ก
เออ หรือว่านั่งรถสาธารณะใช่ไหม
อืม อา
ฉะนั้นกลับกลับมาในส่วนที่ว่าเราพูดถึงว่าคนไทยเนี่ยเวลาจะไปไหนมันลำบาก เพราะว่าฟุตบาทอะคนเราอะเดินอะเรายังล้มเลยอะ
ใช่
บางทีเรายังสะดุดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ที่เนี่ย
รองเท้าพังด้วย
หนูเคย
<chuckles>
หนูเคยใส่ส้นสูงครั้งแรก ติด
ติดแล้วก็พัง
ติดรู แล้วก็เอาไม่ออก
เออ ไม่ว่าจะเป็นส้นสูงแพงแค่ไหนก็พังนะคะ กับ กับถนนที่เมืองไทย
เออ ขนาดส้นสูงยังไม่รอดแล้วชีวิตลูกเราอะพี่
อืม ใช่
จะอยู่ยังไงใช่ปะ
อืมๆ
ทีนี้
อา
กลับมาที่สแกนละกัน
อา
คือถนนหนทางทุกอย่างมันทำให้มันแบบง่ายไปหมดในการที่จะเข็นรถเด็ก
อือฮึ
คือเนี่ยเพิ่งมาเจอพี่คนไทยแล้วพี่คนไทยบอกว่าเฮ้ยลำบากไหมถ้าจะมาเจอพี่ แล้วเราออกมาจากนอร์เวย์เพื่อมาโคเปนอะเราบอกพี่สิ่งแรกที่พี่ต้องไม่ต้องพี่สิ่งที่พี่ไม่ต้องกังวลเลยคือความลำบากของเราเพราะมันง่ายมากในการที่จะพาลูกมาที่นี่
อะฮะ อืม
เนี่ยลูกอะเกิดมาห้าเดือนเนี่ยประเทศที่สองอะที่เขาได้ไป
อืม
เก๋ไหมมันคือความง่ายในสแกนที่เขาทำให้ทุกอย่างมันเข้าถึงไปหมด แต่เนี้ยจะขอเปรียบเทียบระหว่างสามประเทศที่ลูกได้ไปมา
อา
นอร์เวย์ สวีเดน กับเดนมาร์ก
เดนมาร์ก
เราขอพูดในเชิงของการพาลูกไปเนี่ย ถ้าพูดถึงแบบ children friendly ที่สุดเลยนะ เราขอให้เป็นนอร์เวย์ เพราะว่ารถไฟที่นู่นนะคะ
อืม
แพลตฟอร์มอ่ะ มันจะติดกับท่าแบบมันจะติดกับ
กับตัวรถเลย
เลยเลยแบบเลยเลย
อา
คือรถมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว คืออัตราส่วนของรถไฟเก่า คือรถไฟเก่าเนี่ยมันจะเป็นบันไดให้ขึ้นประมาณสี่ขั้น
เออ ๆ
แล้วมันก็จะมีเอ่อที่ให้แกะไอ้ตัวรถเข็นเด็กอะวาง แต่ของนอร์เวย์เนี่ยคุณจะมีพื้นที่ในการที่จะเอาเด็กรถเข็นเด็กอะขึ้นไปวางได้เลย
อืม
แล้ววางเรียงๆกันได้ประมาณต่อหนึ่งขบวนนะ มันจะได้ประมาณหนึ่งถึงสองคัน
อ๋อ
โอเคไหม
อันนี้ก็คือใหญ่มากเลยนะ ให้มันมีที่วางรถเข็นได้หมดเลยเนี่ยเออ
ใช่คือรถรถไฟมันใหญ่มาก
อืม
แล้วคือมันเป็นมันเป็นมารยาทที่รู้กันเลยนะว่าถ้าเกิดคุณนั่งตรงนั้นน่ะ แล้วอยู่ๆมีรถเข็นเด็กขึ้นมายังไงคุณก็ต้องลุก
อืม
คือมันจะไม่มีทางที่แบบคนเขาจะแบบฉันจะนั่ง เธอก็ยืนตรงนั้นไป
ไม่
ไม่ คือคนขับรถไฟ คนที่เขาดูแลรถไฟตรวจตั๋วค่ะ เขาจะเดินมาบอกเลยว่าโอเคมีมีรถไฟ มีรถเด็กกำลังจะขึ้นในสถานีถัดไป
อืม
ขอลุกไปได้ไหม หรือถ้าเราขึ้นมาแล้วเราเจอแล้วคนเนี้ยเขาไม่รู้ว่าเขาต้องลุกอะ เจ้าหน้าที่จะเดินมาบอกทันทีว่านี่คือพื้นที่ของรถเด็ก
ของรถเด็กอา
คุณจะต้องให้เด็กนั่ง คุณจะต้องให้พ่อแม่เด็กนั่ง
อา
ซึ่ง ซึ่งแบบสมมติว่าคุณนั่งอยู่ แล้วตรงนี้มันเป็นที่จอดรถแบบเข็นเด็กอะ เขาก็ยังจะต้องลุกให้ด้วยนะ เพราะว่าตรงนั้นเขา reserve ไว้ให้สำหรับพ่อแม่ที่มีรถเข็นเด็กเพราะเขารู้ว่าพ่อแม่เหนื่อยแค่ไหนในการที่จะต้องแบบเข็น
อืม
ฉะนั้นพอ system หรือระบบมันทำให้มันง่ายต่อการเป็นพ่อแม่อย่างเงี้ย ที่เนี่ยคุณมีลูกอะ คุณสามารถทำได้ทุกอย่างเลย คุณจะพาลูกไปปีนเขา คุณจะพาลูกไปว่ายน้ำ
อืม
คุณจะพาลูกไปทำอะไรก็ได้
ใช่ เพราะว่าก็ไปได้หมดโดยที่ทางระบบส
อืม
คือระบบขนส่งถ่า สาธารณะเนี่ย มันก็ไปได้หมดอยู่แล้ว แล้วมันก็ไม่ได้เป็นภาระ หรือเป็น หรือเป็นอะไรที่ทำให้คุณในฐานะที่จะมีเด็กเข็นรถอีกคนหนึ่งไปด้วยได้ คือไปด้วยกันได้หมดตลอดเลย
ใช่ คือสภาพแวดล้อมมันสนับสนุนมาก คืออย่างเงี้ย
อา
อะ อีกกรณีนึงที่มันแตกต่าง นอร์เวย์อย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่ระบบขนส่งสาธารณะที่เราจะพูดถึง เราพูดถึงพื้นที่สภาพสถาปัตย์ด้วย
ยังไง
สถาปัตย ไม่ใช่สถาปัตยกรรม ภูมิสถาปัตย์ว่า
อา
เขาสร้างมาเพื่อให้คนเดินได้
อา
เขาสร้างมาเพื่อให้ ถ้าคุณไม่มีเงินขึ้นรถบัส คุณก็จะต้องมีถนนหนทางให้เดินไปสู่ปลายทางที่คุณจะถึงอะ
โดยปลอดภัย
โดยปลอดภัยแล้วก็รถจะต้องให้ priority กับคนเดิน
อืม
ถูกไหม ฉะนั้นน่ะ ถ้าเรายิ่งมีรถเข็นเด็กนะ แล้วยิ่งอยู่ที่นอร์เวย์นะ เขาจะรอเรา เขาจะรอจนกว่าเราจะ เราจะอยู่ใน safe spot ที่เขาสามารถ overtake เราไปได้
อา ๆ
คือ คือที่นอร์เวย์เนี่ยเขาจะใส่ใจเรื่องนี้มากๆ แล้วนี่ก็มองว่าที่เดนมาร์กก็เป็น ก็คือถ้าเขาเห็นคนมีรถเข็นเด็กเนี่ย เขาจะให้เดินไปก่อน ถึงแม้มันจะไม่ใช่จุดที่เป็นจุดข้ามถนน แต่ถ้าเกิดเขาเห็นเนี่ย
อืม
เขาจะให้ priority กับคนที่มากับเด็กมากๆ
<clears throat> อันนี้กำลังจะบอกว่า คือเมืองมัน ระบบต่าง ๆ ในเมือง การ การขนส่งสาธารณะ และการดิไซน์ทุกอย่างในเมือง มันเอื้อ ห ไม่ใช่แค่คนที่มีลูกนะ คนพิการที่เดินไม่ได้ หรือต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการ ไม่ว่าจะพิการ พิการเดินไม่ได้ที่ต้องมีรถ หรือหูตา ก็สามารถใช้ชีวิตในเมืองนั้นได้หมด และประเด็นที่ สอง ที่มัสมั่นพูดมา ก็คือความ <tsk> จะ ฉันไม่ค่อยใช่ ชอบใช้คำว่ามีน้ำใจอะ ความอะไร ความเข้าใจเห็นอกเห็นใจกับคนที่มีลูกอะไรแบบเนี้ย
อืม
หรือ หรือคนที่ต้องใช้ หรือคนพิการต่าง ๆ อะ เขาเข้าใจแล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่านี่คือปัญหา
มันมันคือ
ก็ก็สามารถ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความ มันไม่ใช่ความน้ำใจนะ มันคือ
อืม
empathy
เออ
มันคือความเข้าอกเข้าใจว่า
ชเออเข้าอกเข้าใจ อย่างนั้นจะดี
ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญ
ใช่
แล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกบัญญัติเข้าไปใน
อืม
ใน ใน guideline ของประเทศเลยว่าถ้าอย่างเช่นในกรณีของกฎหมายเขาเขียนออกมาว่า
อืม อืม อืม
คุณจะต้องห้ามเสียงดังจากเวลานี้ถึงเวลานี้
เออ
แต่ถ้าเป็นเด็กร้องไห้ คุณไม่สามารถไปแจ้งตำรวจให้มาเคาะประตูบ้านนั้นบอกให้เด็กเงียบ
อันนั้นคือความเห็นอกเห็นใจ
ใช่
ซึ่งจะ คือ คือ คือนี่กำลังเน้นตรงนี้ว่า ความเห็นหก เห็น เห็นอก เห็นอก เห็นใจ ความเห็นอกเห็นใจตรงเนี้ย มันจะเกิดได้ยาก ถ้าเราอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยขยะ เต็มไปด้วยการขนส่งสาธารณะที่มันทุเรศ เต็มไปด้วยรถที่ติด สาม ชั่วโมง เต็มไปด้วยรัฐบาลที่ ที่ห่วยแตก อยู่เกิน แปด ปี สิบ ปีก็ไม่ออกไป อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่มีความเห็นอกเห็นใจกับ <laughs>
อะไรเขาบอกว่าเขาไม่ครบ ยังไม่ครบแปดปี ปัจจุบันยังอยู่มาน้อยอยู่
เออ อะไร ร เราจะไม่มีความเห็นอกเห็นใจให้กับเพื่อนมนุษย์เลย คือเราไม่มีเวลาและ และ privilege ที่จะไปเห็นอกเห็นใจใคร เพราะกู ร ชีวิตกูก็ ก็แทบจะลำบากอยู่แล้ว อะไรแบบเนี้ย
แล้ว keyword คือคำไหนรู้ไหม
ทำอะไร?
keyword คือคำว่ากฎหมาย
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าผู้นำประเทศนั้นอะตีความกฎหมายไปยังไง เพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่ถูกกฎหมายในประเทศหนึ่งอาจจะผิดกฎหมายในอีกประเทศหนึ่งก็ได้
อืม อา
แล้วอะไรเป็นตัวตัดสินว่ามันถูกหรือผิดคำตอบคือกฎหมายถูกไหม
อา
หมายความว่าที่เนี่ยเขาอะแทนที่จะบอกให้คิดไปนะว่า ถ้ามีเด็กก็ให้ช่วยเหลือกันหน่อยอะ
อืม
เขาบอกว่าเขาก็บัญญัติเข้าไปในกฎหมายเลยว่า เนี่ยถ้ามันเป็นกรณีนี้เป็นเด็กเป็นอะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้องให้ priority ให้ความสำคัญกับเขาก่อนฉะนั้นพอกฎหมายมันสอนให้คนให้ความตระหนักตรงนั้นอะ
อือๆๆ
คนก็รู้ว่าอ๋อนี่มันคือหน้าที่ฉันในฐานะพลเมืองที่จะให้ความสำคัญกับเด็กกับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าผู้ที่ต้องการแบบอย่างอื่นมากกว่า
อา อืม มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุย ก็คือมันจะมี เอ่อ การให้ จริง ๆ เรื่องเนี้ยเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดัง เป็นข่าวดังมากของผู้หญิงเดนมาร์ก ซึ่งเอาลูกไปเที่ยวที่นิวยอร์ก แล้วปรากฏว่าเอาลูกอะใส่รถเข็นเด็กอะ แล้วไว้ข้างนอก แล้วตัวเองก็ไปนั่งดื่มกาแฟ นึกออกเปล่า แล้ว ตำ แล้วตำรวจก็จับ ใช่ไหม แต่การกระทำแบบเนี้ย การที่เราไปอยู่ร้านกาแฟ อยู่ร้านอาหาร หรือเราไปบ้านเพื่อนก็ตามอะ เรามักจะชอบให้ลูกอะ ลูกเล็ก ๆ อะ นอนหลับในรถเข็นน่ะข้างนอก เออ การเอาเด็กไว้ข้างนอกแบบเนี้ยเป็นอะไรยังไง
คือ
ไหนมัสมั่นเล่า มัสมั่นก็ทำ
มัสมั่นก็ทำ
<laughs> ยังไง
คือขอพูดในฐานะแม่คนไทยเลยนะว่าเราจะกลัวลูกโดนขโมยมาก
เออ
เพราะเราจะถูกขู่ตั้งแต่เด็กว่าถ้าหนีหายไปจากพ่อหรือไม่จับมือพ่อแม่เนี่ยเราจะโดนจับไปขาย
อา เออ ๆ
ถูกปะเราก็กลัวเว้ย
เออ
แล้วเราอ่ะก็มาเรียนรู้ว่าเราจะกลัวไปทำไมในเมื่อเราอยู่ในประเทศที่ปลอดภัยมากเป็นอันดับต้นๆของโลก
Crime น้อยมาก อาชญากรรมน้อยแบบน้อยมากๆอืม
น้อยแบบ รู้ป่ะรถเข็นเด็กอ่ะพูดเลยนะคะว่าถ้าเกิดคุณมีเด็กแล้วเอาไปวางหน้าร้านอ่ะ
อืม
โอกาสหายอ่ะน้อยกว่าคุณมีรถเข็นเด็กที่ไม่มีเด็กอยู่ข้างในเพราะเขาจะเอารถเข็นเด็กไปแต่เขาจะไม่เอาเด็กไปด้วยอันนี้คือเรื่องจริง
เออ เออ <chuckles> เออ
เรื่องจริงฉะนั้นอ่ะขอพูดในฐานะความคิดของคนที่นี่ว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนาวหรือบางครั้งมันก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวน
เออ อืม เออ อืม
เขาก็จะเอาเด็กนะคะใส่รถเข็นไว้แต่คือเด็กอ่ะจะต้องใส่ชุดแบบแลม
ไม่ใช่ว่าเด็กใส่ไปอยู่อย่างงั้น
ขน
คือเด็กมัน ท ใส่ชุดที่แบบว่าปกปอก อ ปกป้องอากาศหนาวได้ คือเด็กเด็กไปอยู่ตรงนั้น
เออ
เด็กไม่ได้ทุกข์ทรมาน แต่เอาไปไว้ตรงนั้นเพื่ออะไรให้เด็ก
ต้อง เอาไปตรงนั้นเพื่อให้เด็กอ่ะเคยชินกับสภาพอากาศแล้วคือการออกไปอยู่ตรงนั้นอ่ะคือด้วยความที่ความปลอดภัยมันมีมากขนาดเนี้ยค่ะการเอาเด็กไว้นอกร้านมันคือการที่
อืม เออ อืม ๆ
พ่อกับแม่จะได้ take a break แป๊บหนึ่งคือ
อานั้นก็ benefit พ่อแม่
และอีกอีกประเด็นหนึ่งอะนะคือร้านที่เนี่ยมันแคบ คุณจะเอารถเข็นหรือ barnevogn เข้ามา ไม่ค่อยได้เขาก็เลยมันก็เป็นการสร้าง culture ที่ดีนะว่าเออคุณก็เอาเด็กไว้ข้างหน้า
เออมันก็รบกวนคนอื่นอืม
แต่คือไม่ใช่ว่าเอาเด็กไว้ข้างหน้าปุ๊บพ่อแม่กูสบายเลยหนีไปเลยไม่ใช่เราก็นั่งกินกาแฟอะมองรถ barnevogn โดยที่มีกระจกมากั้น แต่มันไม่ได้เหมือนแบบอเมริกาที่แบบว่าวิ่งมา snatch รถไปแล้วเด็กก็หายไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เพราะมันไม่มีใครทำไง
อา ใช่ มันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย นี่ เนี่ย การที่คนเดนมาร์กสามารถเอาลูกไว้ข้างนอก อย่างเงี้ยได้อะ มันสะท้อนถึงความ trust ว่ามันจะไม่มีใครหรอกมาขโมยลูก และการที่มันไม่มีใครมาขโมยลูก เพราะประเทศเนี้ย ถ้ายูไม่มีจริง ๆ อะ ยูไป kommune ยูไปเทศบาล ไปขอเงิน ไปขอที่อยู่ ยูไม่ต้องมาปล้นใครไง และนั่นคือการที่รัฐสวัสดิการอะมัน provide ให้คุณน่ะ ต่อให้คุณจะไร้ซึ่งไร้ไม้ต่อไงอะ คุณเลือกที่จะไปหา kommune มากกว่าที่จะไปปล้นใคร เอา ไอ้ปล้นเนี่ยไว้ ไว้ ไว้ท้ายสุด
อ๋อ
มีไหม มี แต่ว่ามันมีอย่างอื่นก่อน
มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น คือประเทศมันก็ไม่ได้เป็น
อืม
saint คือไม่ต้องมองว่าประเทศนี้มันดีเลิศประเสริฐศรี
ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น
เราไม่ได้อวยทุกอย่าง
อืม ๆ
ด่าก็มี เข้าใจป่ะแต่ว่าเราแค่จะบอกเฉยๆว่าการมีลูกในประเทศนี้มันง่ายมากพอที่จะส่งเสริมให้คนมีลูก
อืม
แล้วลองคิดดูว่าขนาดในประเทศเหล่านี้ที่ system มันส่งผลให้คนอยากมีลูกได้ง่ายขนาดเนี้ย
อืม
คนยังแทบจะไม่มีลูกเลย
เออ ขนาด เออ ใช่ อัตราการเกิดก็ต่ำลงเรื่อย
เข้าใจปะมันก็กำลัง reach aging society เหมือนกัน เพราะว่า
ๆอืม
อัตราเกิดมันน้อยกว่า น้อยกว่าอัตราตาย เอ้ยไม่ใช่อัตราตาย <laughs> อัตราผู้ใหญ่
เออ
เพราะว่าด้วยความที่ต่อให้มันมีลูกจริง
เออ
ๆ แล้วอะทุกอย่างมันง่ายที่สุดแล้วอะแต่เด็ก ๆ ก็ต้องโตมากับการแข่งขันที่
เออ
มันมีอะไรอีกมากมาย
เออ
แต่เราจะพูดในเชิงที่ว่าลองคิดดูว่าในประเทศที่ระบบมันสมบูรณ์ขนาดเนี้ย คนยังอยากจะมีลูกไม่ไม่มากขนาดนั้น ถึงแม้ช่วงโควิดมันจะเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วในประเทศไทยที่ระบบมันไม่ส่งผลไม่ส่งเสียอะไรเลยอะ
งั้นไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าคนจะไม่อยากมีลูกที่เมืองไทยอะค่ะ ยิ่งมีคนแบบนี้อยู่เกิน แปด ปี ยิ่งแบบ เอ่อ ปิดมดลูกดีกว่านะคะ นะคะ
ถ้าจะต้องถ้าต้องไปเจอผู้ใหญ่แบบนี้ใช่ปะ
อา เออ
คือเราเราพูดอย่างเงี้ย คือเราแค่อยากจะมาบอกว่า คนไทยนะคะ ถ้ามีโอกาสคุณมาเที่ยวสแกนนะ
อืม
คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเด็กจะสร้างความรำคาญให้ทุกคน คุณเชื่อไหมว่าเข้าโรงแรมเนี่ยเขาไม่มาบอกว่าอ๋อมีลูกเล็กเหรอคะ
ไม่
ไม่มีใครมาตกใจการมีลูกเป็นเรื่องปกติ
อืม
คุณเป็นพ่อแม่คุณก็ต้องมีชีวิต
อืม
ที่เนี่ยสิ่งสำคัญคือ work life balance หรือว่า
อืม
life balance ในที่เนี้ยหมายถึงว่า คุณเป็นพ่อเป็นแม่ คุณก็ต้องมีเวลาพัก แล้วเขา treat พ่อกับแม่เหมือนกับคนปกติคนหนึ่งเขา treat เด็กเหมือนกับคนปกติคนหนึ่ง
แค่ตัวเล็ก
เออ แค่ตัวเล็กมันก็คือผู้ใหญ่ในอนาคตที่เขาก็ให้คุณค่าและความสำคัญ
อืมๆ ใช่
เขาไม่มามองว่าอีเด็กนี่ร้องไห้แล้วแบบโอ๊ยอีคนนี้เป็นแม่ที่ไม่ดีเลย ไม่เพราะเขารู้ว่าแต่ละคนมีวิธีการในการเลี้ยงลูกแตกต่างกันเข้าใจไหม
อืมๆ อา
respect หนึ่งแหละ respect สอง
เออ
trust trust ทำให้เราสามารถเอาลูกไปไว้ไหนก็ได้ แต่เขาจะเข้าชาร์จทันทีนะ ถ้าเป็นเด็กตัวใหญ่แบบเป็นเด็กเด็กที่โตนิดนึงแล้วอยู่คนเดียว
อา ๆ อันนั้นเข้าใจได้
แล้วอันเนี้ยอันตรายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่นี่นะคะ ในฐานะที่สามีเป็นทันตแพทย์ คือมันมีเคสนี้เกิดขึ้น เป็นคุณแม่ที่แปรงฟันลูกไม่สะอาด
อะฮะ
เด็กฟันผุทั้งปาก เทศบาลมีอำนาจในการเอาลูกไปเลี้ยงให้นะ
อ๋อ เพราะว่าเลี้ยงได้ไม่ดีนะคะ
เพราะเขาว่าอะไร เพราะเขาบอกว่าแค่ฟันลูกอ่ะ เพราะว่าระบบมันส่งเสริมให้แม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากดูแล โอเค โอเค มันไม่ได้ใช้คำว่าไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ แต่หมายถึงว่าระบบมันช่วยในทุกๆด้านอยู่แล้วอะการที่คุณแปรงฟันดูแลลูกอะแล้วถ้าเกิดคุณไม่มี
อืม ๆ
understanding ในการที่จะเลี้ยงลูกให้ถึงขั้น bare minimum
อืม
หรือขั้นมาตรฐานอะเทศบาลจะมาเอาลูกคุณไปเลี้ยงดูเลย แล้วหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องไปต่อสู้กันอีกทีว่าคุณจะได้
อืม Prove ว่าคุณเอากลับมาได้
เออ แล้วแล้วบางทีนะคะ
อืม ๆ
มีอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจคือ มีแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงลูก เป็นลูกครึ่ง
อือฮึ
ประเทศเราก็ได้ mention
อา
ส่งลูกกลับไป
กลับไปไหน?
กลับไปบ้านที่ไทยให้ปู่ย่าเลี้ยง
เออ
ที่เนี่ยฟ้องเอาลูกกลับมา ให้รัฐบาลเลี้ยง
อ๋อ
เพราะเขาบอกว่าคนของเขา เขาจะต้องดูแลให้ถึงที่สุด ฉะนั้นอันนี้เราแค่อวยในระบบนะว่า แม่ที่พยายามจะตั้งตัวแล้วไม่มีเวลาเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง เพราะที่เนี่ยมันมีกฎหมายนะว่าถ้าลูกอายุไม่ถึงสิบสี่หรือสิบห้านั่นแหละ
อือ ๆๆ
ห้ามอยู่บ้านคนเดียว
อ๋อ
จะต้องมีคนอยู่บ้านด้วย
เออ
เห็นไหมคือที่เนี่ยระบบมันมันบอกออกมาเป็นกฎหมายทำให้พ่อแม่ต้องใส่ใจคุณภาพชีวิตของลูกมากกว่าความความที่มันจะต้องตะเกียกตะกายออกมาจากความลำบากอะพี่เข้าใจไหม
อืม อืมๆ เข้าใจ
ฉะนั้นมันจะไม่มีใครมีเหตุผลที่บอกว่าต้องเอาลูกมาช่วยงานขายของตั้งแต่ตีสาม
ไม่มีหรอก ไม่มี ไม่มีวงเวียนชีวิตอะไรแบบนั้นนะคะ ที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะ
ถ้าใครจะทรมานลูกเขาจะถามว่าแล้วทำไมไม่ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลเพราะรัฐบาลช่วยเต็มที่ที่เนี่ยถ้ายิ่งคุณเป็นแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณจะได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลมากขึ้น
อา เออ มีเต็มที่เลยตรงนั้นไม่ต้องกลัว
ถ้าเกิดแม่ป่วยระหว่างที่ดูแลลูกแล้วทำงานต่อไม่ได้เงินสนับสนุนมันจะมาระบบมันออกแบบมาช่วยคุณขนาดนี้แล้วอะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคือเลี้ยงลูกออกมาให้มันกลายมาเป็นประชากรที่มีคุณภาพให้ได้
อืม อะ
เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะ close กันไว้ในวันนี้ก็คือ
ดีงามมาก
สรุปแล้วเราไม่ได้พูดถึงการพาเด็กมาเที่ยว
ไม่ เดี๋ยวนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เดินดูการ การเข็นเด็กเล็ก ๆ ไปเที่ยวเมืองเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมัสมั่นกับชินนี่จะพาทุกคนไปดูกันนะ ค่ะ
ใช่ แล้วก็เวลาเราพาเด็กไปร้านอาหาร เราทำยังไง เนี่ยอย่างลูกมัสมั่นตอนนี้เขายังไม่นั่งเลยใช่ปะพอเขายังไม่นั่งปุ๊บเราก็จะต้องดูแลเขาคือเขาจะ
อืม
demanding นิดนึง
อา
เราต้องอุ้มต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่จะให้ดูว่าถ้าเรามีเด็กอยู่ด้วยอ่ะพ่อแม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนปกติ
อืม อะ ไป เราไปปิดท้ายคลิปด้วยการพาเด็กเดินข้ามถนนที่โคเปนเฮเกนกันเปล่า ไป
ได้แล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ต้องขอบคุณมัสมั่นมากนะคะ มัสมั่นมีอะไรบอกให้ทุกคนติดตามอะไรยังไงไหม อยากจะให้อะไรติดตามไหม?
อ๋อยมีอะไรคะ มีมี ไอ จีไม่
อา
ไอจี ไอ จี Manchari is happy นะคะใส่
อะฮะ
insert ไว้ตรงนี้ แต่ว่าไอ
ค่ะ
จี ก็ไม่มีอะไร ก็คือแบบว่าลงชีวิตทั่วไป แต่ถ้าอยากจะติดตามแบบแนวความคิดหรือว่าการแชร์มุมมองสังคมจากคนไทยที่อยู่ในต่างแดนแล้วกันเนาะ
อา
ก็ให้ติดตามใน Twitter ได้ค่ะ ชื่อ Chari is happy
โอ เคค่ะ
account account ชื่อ Chari is happy แล้วก็อื่นๆ ก็ตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่นะคะคือ YouTube อยากเป็นทุกอย่างค่ะ
โอเค
อยากเป็น YouTuber อยากเป็น Podcaster
อ
ยังไม่ได้ทำเลย
อ่ะเดี๋ยวก็ทำไงอนาคตค่อยว่ากันนะคะไปเรื่อยๆ
ค่ะ ก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆก็
จ้ะค่ะ
Twitter กับ ไอ จี ก่อนตอนนี้เนาะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมัสมั่นมาก อย่าลืมนะคะ ไปดูคลิปท้ายเรากับการพาเด็กเที่ยวนะคะ แล้วก็ติดตามรายการ Hello Denmark ได้กับช่อง The Forward ของพวกเรานะคะ แล้วเราเจอกันคราวหน้าค่ะ
บ๊ายบาย